ฮาลาลร้านเด็ดByตราแม่ครัว ร้านเหล่าม่าฮาลาลกับเมนูโจ๊กฮ่องกงเนียนนุ่ม ติ่มซำกุ้งเด้ง
อัสสลามุอะลัยกุมครับผมอาชอบจากร้านเหล่าม่าฮาลาลนะครับวันนี้จะมาแนะนำเมนูโจ๊กเนื้อโคขุนฮ่องกงครับแล้วก็โจ๊กไก่ทอดหาดใหญ่
เปิดท้องรับเมนูอิ่มใจอย่างโจ๊กเนื้อโคขุน ที่ทานคู่กับปาท่องโก๋จิ๋วแบบร้อนๆ ทางร้านใช้ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง เพิ่มความหอมนัวให้กับตัวเนื้อ ราด top บนโจ๊กเนื้อเนียนๆ อร่อยข้นนัวใช้ได้เลย ชามต่อมาโจ๊กไก่ทอดหาดใหญ่ทานคู่กับปาท่องโก๋จิ๋วตัวไก่ทอดทางร้านใช้แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง และซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพิ่มรสชาติไก่ให้มีความอร่อยกรอบนอก นุ่มใน ชามนี้คือฟินเกินต้านจริงๆ และยังมีเมนูติ่มซำฮะเก๋าเอาใจคอติ่มซำอีกด้วย ร้านเหล่าม่าอยู่ริมถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ฝั่งขาเข้าหลังรามเลยจ้า สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว